ปีนปีน ปีนนะคะ มาดูความน่ารักของน้องตุ้งนุ้ยกันอีกค่ะวันนี้คลิปน้องตุ้งนุ้ยมาให้ดู ตาเอ๋ตาเอ๋ วันนี้เป็นเช้าที่สดใสค่ะ น้องตุ้งนุ้ย และเอาความน่ารักมาฝากทุกๆท่านค่ะ เริ่มจะซนแล้ว ได้7 เดือนแล้วทีนี้ก็เริ่มจะปีนจะป่ายได้แล้วค่ะ เริ่มหัดกินอาหาร ได้บ้างได้มากยิ่งขึ้นแล้ว แต่ก็ยังพยายามทำเป็นชิ้นเล็กๆให้น้องทานอยู่ค่ะ กลัวติดคอ คุณแม่ก็ยังห่วงนะคะ น่ารักจ้ะ ตุ้งน้อยตุ้งน้อยเอ้ยเครื่องบินมาแล้วได้ยินไหมได้ยินเสียงเครื่องบินไหมกลัวป่ะ หืม มาแล้วเอาอาหารมาให้คุณแม่แล้ว เสียงเครื่องบินมาค่ะกลัวกลัว ตรงนี้อยู่ใกล้ๆวิหารเซียนค่ะ จะมีพวกเครื่องบินบินลงแล้วก็จอดอยู่ตรงหน้าวิหารเซียนค่ะ เล่นละได้ยินเสียงไหมตัวเล็กกลัวไหม กลัวละกลัวกลัวกลัว เล่นเล่น วันนี้ได้เอาความน่ารักของน้องตัวน้อยมาให้ดู น่ารักจ้ะ ตุ้งน้อยตุ้งน้อยสวัสดีค่ะก่อนแล้วดีค่ะก่อนแล้ว ซนตามประสาค่ะ น่ารัก ตุ้งน้อยตุ้งน้อยจะปีนแล้ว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  ปีนแล้ว <laughs> หัวออกมาแล้วหัวออกมาแล้วเดี๋ยวจะเข้าไม่ได้คอยดูเด้อมันจะร้องเด้อ ร้องเด้อ จะร้องเด้อ ตอนกลางคืนเขานอนดีบ่ลุง นอนดีไหมตอนคืนมันกิน
6 โมงทุ่มนึงอ่ะ
เหรอนอนแล้วใช่ไหม มันจะตื่นขึ้นมากินนม มันตัวใหญ่แล้วเนี่ยฮะ เนื้อตันๆแล้วตอนเนี้ย ฮะ เป็นหนุ่มแล้ว ไม่ใช่งาจะงอกแล้วบอกฮะ งาจะงอกแล้วไง
เรามาโยง
ฮะ ดูดไว้เด้ นมเขา
ตรงนี้
ตรงนุ้ยตรงนุ้ยดื่มนมแม่ไว้ดูดนมแม่ไว้แล้วก็ไม่กินนะทีนี้เล่น ได้กินกล้วยแล้วก็ติด กินกล้วยกินของหวานๆแล้วกินอาหารเสริม อารมณ์ดี
เนาะ
กำลังซนค่ะตอนนี้
เล็บตะปู เจาะนี่แหละมึง
<laughs> ต่อไปคงจะเอาไม่อยู่ใช่ไหมคอกนี้
โอ้ยวันนั้นน่ะเหยียบเล็บลุงเนี่ยตรงเนี้ย
<laughs> โอ้ เล็บเน่า
กำลังมัดโซ่อยู่เนาะ
เล็บเน่าแล้วค่ะตอนนี้
เหยียบ ขามันน่ะ
<laughs> ตัวนุ้ยเริ่มโตแล้ว
ลบไม่ทันเนาะ
ดื้อซน เหยียบเจ้าของช้างแล้วเหยียบเล็บ เน่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ใช่ไหมตุ้งนุ้ยตุ้ง ทำไมหนูดื้ออย่างนี้ทำไมหนูดื้ออย่างนี้หืม
กำลังซน
หืมซนเลย
ได้7 เดือนแล้ว7 เดือน
7 เดือนแล้ว7 เดือนแล้ว เดี๋ยวก็เป็นหนุ่มแล้ว งาก็จะงอกแล้ว รอดู <laughs> ไม่มีอะไรให้กิน เดี๋ยวมา เดี๋ยวเอาอันนี้ต้นเอาสับปะรดมาให้เด้อ เอาละจะกินสับปะรดบอกกินได้ไหมกิน <laughs>
เอา เปลี่ยนเชือก3 เส้นแล้วเนี่ย
เออดูมันตันนะเนื้อมัน
มันถูอย่างนี้แหละ
ตัวใหญ่ขึ้น หนูเห็นมันดันนะหนูว่าไม่นานหรอกนี่เดี๋ยวก็ แข็งแรงเด้ เออ แข็งแรงเด้ใช่ไหมนุ้ยต้องอู้หูอู้อู้ อู้
นี่ไป
โอ้
3 เส้นแล้ว
3 เส้นแล้วนะมาเส้นเนี่ยโตแล้วจนต้องเปลี่ยนแล้วนี่
นี่เชือกที่ 3
โอ้ยตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตัวเล็กเริ่มใหญ่ เชือกที่มัดไว้ก็เริ่มจะได้เปลี่ยนแล้วค่ะเพราะว่าน้องเขาตัวใหญ่ขึ้น ใหญ่มากตอนนี้ น้ำนมแม่เขาดีค่ะ ดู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  <laughs> อยากเล่นอยากเล่นอ่ะ
ไปก้อนถ้วยหน่อย
สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะมาดูความน่ารักของช้าง ตุ้งนุ้ยใหม่ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ